วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Oceanhorn Chronos Dungeon นั่นเองนะครับ เป็นเกมมือถือซีรีส์ในส่วนของตัว Oceanhorn นั่นเองนะผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวเกมนะครับ Oceanhorn นะครับ Oceanhorn ใช่ไหมเออ Chronos Dungeon นั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นซีรีส์ของ Oceanhorn นะครับผม แต่ภาคที่อยากให้ลงตัว Android นะครับ มันยังไม่ลงแล้วที่อยู่ใน iOS อะภาคนั้นคิดว่าน่าจะไม่ลงนะ เป็นภาคที่ดีมากนะครับ ส่วนภาคนี้ก็จะเป็นอีกภาคหนึ่งที่เคยเปิดให้บริการใน iOS มาก่อนนะครับ แล้วก็โดนถอดออกไปเนาะ ตัวเกมคิดว่าน่าจะไม่มีภาษาไทยนะครับ ตามสไตล์นะ ภาษาไทยคืออะไรนะครับ ภาษาอังกฤษไปแล้วกันนะครับ การเล่นเนาะก็มี สอง โหมดนะครับ โหมดที่เป็นตัว Challenger นะครับ ที่เราเข้าไปเล่นเนาะ แล้วก็ Start ตัวเนื้อเรื่องนะครับ เราเล่นแบบเอ่อง่ายๆก็จะเป็น normal ก็ได้หรือ easy ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเข้ามานะครับ เราสามารถทำการกดอ่าด้านขวาบนนะครับ หรือว่ากดตรงไหนก็ได้ค้างนะครับ เพื่อที่แบบเออเราไม่อยากจะชมในส่วนของตัว cutscene อันนี้นะครับ แต่ว่าอ่านออกก็แนะนำให้อ่านเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวละครที่เป็นฮีโร่ของเราทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับ คือเราจะได้เล่นทั้งหมดเลยเนาะ ก็เลือก perk ให้มันตรงกับตัวละครที่แบบเราจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น perk นะครับ นี่อันนี้ตัวละครสลับไปมาเนาะ แล้วก็ราศีต่างๆอะไรแบบนี้เราสามารถทำการเซตได้ เดี๋ยวลองเล่นตัวธนูก่อนแล้วกันนะครับ นี่เรามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือมันสามารถสลับตัวละครไปมาได้นะ เนี่ย สามารถสลับตัวละครไปมาได้ โอเค เดี๋ยวเดินกัน อ่าฮะ นี่ครับ โจมตีไป คือมันจะเป็นการสำรวจเอ่อตัวภารกิจ dungeon มันจะมีพวกกับดัก มี puzzle ต่างๆ ให้เราทำการแก้ไขด้วยนะ คือมาในกราฟิกแบบอ่าตัวพิกเซลแบบนี้นะครับ ใครไม่ติดเรื่องกราฟิกผมว่ามันโอเคอยู่นะสำหรับเกมไอตัวเกมเนี้ย เออมันเป็นผจญภัยคล้ายๆเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมครับ แต่ว่า
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
<laughs> เร็วกว่าเยอะเลย นี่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 โอเค โอเค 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 นี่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 ฟันไป ฟันไป ชิวๆกว่า มันชิวกว่าเยอะเลยนะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ดิ นี่นักธนูครับ เดี๋ยวนักธนูจะโดนเอา นี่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 เรียบร้อยไปครับผม พยายามเก็บพวกไอเทมตามกล่องดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกเงินด้วยนะ เงินนี่จำเป็นอยู่แล้วนะครับผม นี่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 ชิวๆกันไปครับ อ่า ตัว เอช พี ถ้า เอช พี ลดค่อยเก็บนะ เก็บไปกัน เอาตัวอื่นมาเก็บได้นะ เราบังคับได้ทั้งหมด สี่ ตัวละครเลยนะครับ ลองดูตัวนี้ นี่ โอเค monster ไหมเนี่ย โดนไฟไปอะไรไหม ไม่เป็นไรเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาเก็บก่อน เอาฟันไป ชิลสุดแล้วนะ ไอตัวนี้น่าจะฟันกล่องชิลสุดแล้วนะครับ ไอตัวหลักของเราอะนะ โอ้ย มีเหรียญ มีเหรียญ เหรียญ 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 ฟันไป ฟันไป เก็บให้หมดเลยนะครับนะ เก็บให้หมดเลย เก็บให้หมดเลย ฟันไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆแบบชิวๆกันไปครับ นี่ครับ money แบบรัวๆเลยนะ ได้ money แบบรัวๆเลยนะครับ เนี่ย ตอนแรกก็งงๆอยู่ไปไงวะ อ๋อ มีทางขึ้นข้างบนนะครับ <laughs> คือมันปิดอยู่เล็กน้อยนะ เดินไปแบบมั่วๆนะ เอ่อ มี puzzle แล้วนะครับ นี่ไง อ๋อ แล้วก็ปิดอันนี้นะครับ แหม เราก็ไอ้นี่ไปได้นะครับท่านผู้ชม โอเค จะมีบอสหรือเปล่าไม่รู้นะ สำรวจกัน เริ่มจะมีพวกกับดักอะไรแบบนี้แล้วนะครับ ตอนนี้มันมีกุญแจอยู่นะ คือเราต้องแบบไอ้นี่ไปก่อนนะครับ นี่ ค่อยๆออกทีละ step นะ แต่จริง step จริงๆ ไหนๆก็ เอช พี ลดแล้วนะครับ วิ่งแม่งเลย <laughs> จบๆกันไปอะนะ ไปครับ นี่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 กอบลินเหรอ กอบลินแล้วไงอะ goblin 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 ขึ้นไปเอา item ข้างบนก่อน โอเค มี skill มาว่ะ ดาวกระจาย มันมีทุกตัวไหม เอามี skill ตัวเอกของเราตัวเดียว อ้าว หมดแล้ว มันเป็นแบบอาวุธใช้แล้วทิ้งอะนะ แล้วก็ใช้หมดไปแล้ว แล้วเพิ่งได้มาเมื่อกี้ <laughs> จบเร็วเกินไปนะ นี่แน่ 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 นี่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  ปึ๊บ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  เรียบร้อย ชึบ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  เรียบร้อย จะทำการเปิดกล่องอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับผม เพราะมันเป็นไอเทมที่แบบค่อนข้างจำเป็นประมาณนึง มีกล่องอีกแล้วนะครับ โอเค เก็บไปก่อน เป็นถ้วยเนาะ อ่ะ ถ้าแบบไม่ work นะครับ โจมตีไกล ไอ้โจมตีใกล้ไม่ work ก็ใช้โจมตีไกลแล้วกัน ทำการพูดคุยนะครับ พูดคุยได้ไหม unlock ละ คุณจะให้อะไรผมไหมเนี่ย ไม่ให้เลยเลยเหรอ โอเค โอเค ขึ้นไปข้างบน เออ โอ้ อย่างหนึ่งที่ เออ ไม่รู้ตอนนี้ถ้าสมมติว่าตัวละครหนึ่งอะ เอช พี หมดอะ มันจะต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ให้ตัวละครหนึ่งนะครับ เอช พี แบบไอ้นี่ไปเลย ไม่ใช่ว่าเล่นใหม่นี่คือสวยมากเลย โอเค แล้วก็ลงมาด้านล่างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกำลังจะเก็บไอ้นั่นเลยท่านผู้ชมครับ มาครับทีนี้เราลงมาใน dungeon ชั้นใต้ดินแล้วนะครับนะ เราสามารถทำการ skip ตัวเนื้อเรื่องตัวนี้ได้นะครับเมื่อกี้มันมีปุ่มให้กดแล้ว นี่ครับทำการกดค้างไปนะครับ มันจะได้ทำการข้าม cutscene นะ นี่มี item ไปได้อันเดียวเนาะเข้าไปเลยฟึบทีนี้เราไปลุยกันต่อได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองอ่าให้ตัวละครมันเขาเรียกอะไรนะให้พีมันลดแบบโอ้มันก็ลดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยให้มันแบบลองแบบนี้ลองเข้าแบบตู้มเดียวดูดิมันจะเป็นยังไงบ้างผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตัวละครตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยเราสามารถเล่นต่อได้ไหมหรือว่าเริ่มใหม่หรือว่าเออยังเล่นตัวที่เหลือได้อยู่ ยังไง โอเค แบบนี้ดีนะ คือบางเกมอ่ะต้องตัวละครแบบไอ้นี่ครบๆนะ <laughs> คือมันอาจจะเฟลเล็กน้อยนะสำหรับใครที่แบบ เออเขาเรียกอะไรนะ ไม่อยากเล่นใหม่อะนะนี่จริงไอ้พวกนี้น่าใช้โจมตีระยะไกลเนาะนี่ไง แล้วก็ถอยออกมาอ่าถอยออกมา ไม่ต้องโจมตีก็ได้นะ เข้าไปแล้วก็ถอย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน fix มาอยู่แล้วนะ ว่ามันต้องทำแบบนี้ ธนูผมไม่ค่อยชอบเลย รู้สึกว่าไอ้ตัวสุดท้ายโอเคกว่านะครับ แล้วก็เล่นแรกๆก็นี่ นักดาบไปนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ